ลูกค้าชาวต่างชาติถูกใจให้ทิปช่างหนึ่งด้วย Thank you ลูกค้าต่างชาติมาใช้บริการครับ แล้วก็มาเก็บทรงนะช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับ แต่ว่าก็snake snake fish fish นะเพราะช่างหนึ่งก็ไม่ค่อยแข็งแรงกับภาษาอังกฤษมาก แต่ก็คุยงานพอรู้เรื่องเนาะเดี๋ยวช่างหนึ่งจัดให้เลยครับ คิดราคาคนไทย ครับลูกค้าชาวต่างชาติครับเข้ามาใช้บริการน่าจะ Search ข้อมูลมาจาก Google นะครับ แล้วก็เดินเหมือนกับเดินมาเดินตามแผนที่มา แล้วก็มาให้ช่างหนึ่งแก้ไขทรงให้นะครับ หลังจากที่ช่างหนึ่งคุยงานกับลูกค้าแล้วก็ได้สเปคมาเนาะว่าลูกค้าต้องการแบบไหนความยาวแบบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หลังจากได้ข้อมูลช่างก็พิจารณาว่าจะต้องเก็บยังไงครับ ที่ให้เป็นคล้ายกับของเดิมมากที่สุดเป็น original แต่ว่าทรงเปลี่ยนไปให้มันเข้ากับตัวสรีระของลูกค้านะครับ หลังจากที่ช่างหนึ่งได้ข้อมูลเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับทำสไลด์ออกข้างด้านข้างตรง เป้านี่ยกขึ้นประมาณ 2-3 นิ้วได้ แล้วก็คือมันใหญ่มากๆนะครับ คือเอวมันพอดีเนี่ยแต่ว่าเป็นทรงค่อนข้างใหญ่ไง ช่างหนึ่งก็ต้องไล่หมดลูกค้าค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นนะครับช่างหนึ่งจัดให้นะฮะ ไล่ทั้งสะโพกใหม่ ด้านนอกด้านในใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่ากระเป๋ายังอยู่เหมือนเดิมนี่คือสไตล์งานของช่างหนึ่งนะไม่ว่าลูกค้าคนไทยหรือลูกค้าต่างประเทศชาวต่างประเทศ ช่างหนึ่งก็คิดค่าบริการเท่า ๆกันนะครับ ก็มีหมดเหมือนงานเปลี่ยนถ่านนาฬิกาอย่างเงี้ยช่างหนึ่งก็คิดบริการค่าบริการเท่ากันนะครับ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการครับ ฝรั่งให้ทิปด้วยขอบคุณมากครับ ลูกค้าฝรั่งมาใช้บริการเสร็จช่างหนึ่งก็คุยงานเนาะ snake snake fish fish กันไปอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็ประทับใจให้ทิปด้วยขอบคุณมากครับการน่าจะไหมครับสวัสดีครับ Thank you so much.